เมื่อวานเนี่ยเขายกไม่ไอ้เฉียงเนาะไอ้
เต็มจนเข้าบ่ได้พุ่นเดะเนี่ยเนาะ ปลาถืกใส่ตรง เอาไปเฮ็ดปลาร้า
จนว่าเหม็น
เอาทางนี้คือบ่ไหลนี่
อย่างอ่ะ นมไหน
ปลาไหลกว่าอีปูแล่นออกแล้วจับได้ โอ้
มีแต่ปลาตองเนาะ ปลาตองน้อย
ปลาหลุดก็บ่เห็น
ไปอีก มันแรงไม่ยามอีก
ก็มือเล่นถนน เปิดหนีนี่เพิ่นนี่เนาะ
ปูไม่สน
สามทางสาม โอ้ สนิทแน่เลย ตอนนี้แล้ว
เฮ็ดปลาร้าเด้อแจ้ง เต็มใส่กระดอกกระเดียนะ เต็มใส่เลยครับ
ไปเอานั่นรอดออกตาอันนี้ ไปบ่ได้อะ
เหยียบมีดข้างหลัง
คอยบอกให้เก็บเอาให้หมด
มันเปิดบ่ได้เตี๋ยนะ งาใหญ่มันนะ
บ่
แต่ว่าสิเปิดงาใหญ่ได้
เดี๋ยวละโคโลอะ มันเปิดบ่ได้ดอกทั้งนั้น
เต็มไซเลย โอ้โห กินก็มี
สดให้กิน อู้ ปลายังวะตัน
โอ้ ได้ฮอดปลาไหลใหญ่มันตัวเนี่ย
ปลาตอง
พูดนะ
อู้ ตอง นี่จะปลาไหลอะ
นี่ปลาไหลใหญ่ตัวหนึ่ง
สารพัดปลาคัก โอ้ ตัวนั้นบ่น่าออกรอบเลย โอ้ ปลาคอติ ไป จับรางวัลกัน
จะถือคักถือเมียไว้เนาะ โทุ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 
ดีกันจนหน้าขาวเบิด
เจ้าบ่เห็นปลาหลดเลยเนาะ
ป่องเดียว
ปลาหลดซ้ำก็มีเนาะ
อู้ หยังนะ
มีสลิดสองตัวแล้ว
หนึ่งปลาสลิดมันใช่ไหม ของชอบ
กลับบ้านบ่ได้อะ กลับบ้านบ่ได้ไหม
ไป
ไปเบิ่งฝายดีกว่า บ่ได้ก็นอนเล่นอยู่บ้าน
อยู่นี่บ่ถืกติ
มันบ่อนอยู่เด้ คำบัวมันรอเวลาเด้อนี่ ช่วงสายๆ บ่าย
ๆ แดดมาจักหน่อยติ
ไม่ คือบ่เอาสะดุ้งลงวางนี่เบิ่งเนี่ย คือบ่อนดีแท้
ไม่เคลียร์ไปเลยฮะ
กระมินเนาะสุเอามือไปจับกระมินตัว
ไปยัดหม่ำกันเนาะ
เนาะ
น้ำแห้ง
น้ำทางอีก
ตั้งวัน กระแตน้ำ
เจ้ากลับบ้านจากโมงวันนะ
6 โมง 6 โมงบ่
ทำอยู่แล้วไอ้ยกเบิ่งอยู่ไอ้เหมา
บ่มี
มีไอ้ขี้เหอะ
คือตอนนั้นก็ได้
ปลาไหลใหญ่
เออคืนน่ะยัดหม่ำกันน้ำไหล
ปลาไหลปลาไหล ตัวใหญ่เลยเฮ็ดปลาร้าพอดีเลยแจ้งเอ้ยได้ปลาร้ากิน
ล่างไฟไฟไฟน้ำฉีด
บีบขี้ออกเฮ็ดปลาร้าดีๆ
ปลาเทบ่ออก
ปลาถูกรอบเขาเอิ้นรอบเด้เนาะรอบไซติ
โคโล
โคโลเออเขาเอิ้นโคโลซั่นครับ ปลาถูกโคโล เอาปูแม่เอาปูแม่ แต่แก้วอิ่มอยู่อุ่นมันแต่ดิละปูมันมันมื้อนั้นเอาน้ำยายมี
จะถูกให้เป็ดทันละคักๆนี่แล้วเนาะ
หรือตูให้ปิดซะนี่
ต้องบอกหอย
ไอ้เหมาให้กลับบ้านง่ายบ่อ้าย
จังว่าอยู่ อยากไปฝ่ายก็แจ้งเดี๋ยวนี้
บ่ทันไปง่ายให้เอาปลาซ้ำนี่ให้ไปเฮ็ดปลาร้าซะเนาะ
โอ้ยก็สิไปยามใด
เอาไปฮอดอังก็เฮ็ดบ่เป็นคือเก่า
ย้ายเด้อ
ย้ายไหน
เอายายแตวเด้อเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
ย้ายน่ะ มันบ่มีเหี่ยวเม็ดนั่นน่ะ
แน่นคักดูหูโอ้ยตายเสียดายถ้าตายใหม่ๆบ่
อุ้ย ไม่
ไม่
เอ้ยเนาะตายมันก็บ่คือเป็นแล้วเนาะมันบ่แซ่บ
แม่
ปลาไหล
อร่อยไหมคะ
พุ่นละกุ้งอะ โยนนางลงคลองแหน่ เสียดาย โอ้ยนางก็มา
น้ำไอ้เพียงก่อน
มันคือบ่ตายหรือกุ้ง
เอาหยังมาใส่นะหาน้ำมาใส่ไหม เอาหยังน้อ ออกหลังหนึ่งทางนู้น
ถุงพลาสติกก็บ่มีเนาะ ไอ้จวบไอ้จวบ มันสิลงเมื่อคืนน่ะเนาะ
อืมคืนน่ะ
คันอยู่ยกได้เดะเนี่ยเนาะ
ยันไม่ตัวเดียวจริงวะ
ซุม เน่าอันหนึ่งเน่าจนพอแรง เอ๊มีแต่ปลาตองเบิ่งแล้วเนาะ
ของน้อยหลายๆ ของน้อยหลายแท้วะ
ปากก็ปากน้อยเว้ยปากทางออกอะ <laughs> โคโลว่าติเขาเอิ้นโคโล
บ่มายามเอาไว้ กูก็บ่ว่ามันสิถือกว่านี้ นี่เสาไหลกับสะพานไปพุ่นแล้ว ตรง
จั่งว่าหมอว่าฝายคือสิอวยแท้มื้อนี้แจ้ง
ไว้อยู่เนาะ
แจ้งคันแจ้งกลับก่อนแจ้งหาโทรศัพท์โทรมาบอกแหน่เด้อมีเบอร์โทรบ่ ก็สิอยากกลับคือกันล่ะ
บอกอาทิต ย์เมม
อาทิตย์เมมไว้ให้แหน่
ไอ้หมอว่าไงนะ
คันน้ำอวยอะบอกเลย
ถ้ามันแห้ง
เนี่ยคันน้ำไหลจั่งซี้ไหลอวยคืน
ถ้ามันแห้งจากหนักประมาณนี้เนาะ
เออ ว่าแต่อวยเอาบ่ต้องว่าให้นั่นดอกถ้ามันไหลแรง มื้อเช้าว่าสิออกไปแล้วครับ สะออนปลาเนาะเนาะยกสะดุ้งก็บ่ได้ปานนี้ แต่ว่ามีแต่ ปลาตองเนาะ
ลูกประตู
ปลาขาว
เบอร์หยังครับ
087
ครับ
223 2994 แต่สะออนแท้วะ
อืมโอเค
ไม่บ่ไปเล่นกีฬานำเขาหรือ ฮะ เอ้าเขาคือสิซ้อม บ่ไปนำเขาติ เอ๊ะบ่มีถุงเนาะในรถก็บ่มีนี่เด้ถุงอิหยังเนี่ยอีกอะถุงน้ำแข็งติ
ขนม
ขนมก็บ่หลาย
เราไปเอาอัน
โอ้อีปูออกจ้า
ไปเอาหมวกไปหั่นก็ได้
มาจับเอาอีปูเร็ว ปูไตปูไตปูไต ปูไตปูไตปูไต
บ่ลงเลย
เรามีอหย่างเนาะ
มันบ่มีหยังดอกน้ำพัดปานนี้ มันสิมีขอนใหญ่อยู่บ่แต่มันบ่หั้นดีเนาะไม้เป็นตาเสี่ยงอยู่เดะ ถั่วไม้เมืองบ่อนปลาเค็ง
ไป ก็มาเอาไป
โอ้ไปตอนนี้สิไปได้อยู่ ไปเอาขาสะดุ้งก็ต้องไปหน้าแล้งแล้วเนาะมีนาเมษาพู้นน่ะ เพราะว่าเราไปยามนั้นไม้ไผ่มันแห้งแม่นบ่ล่ะใบมันเราก็รู้ว่า แต่ละลำมันเป็นจั่งใดแบบใดเราไปตัดตอนนี้มันก็ป่าอื้อคือเราก็เลือกบ่ได้คือเก่า
น้ำไหนงาม น้ำไหนงามน้ำไหนบ่งาม
แล้วที่สำคัญคือทางก็มันก็ ไปยากตอนเนี้ย มีนาแต่ว่าคันไปก็ไปได้อยู่ แต่ถ้าไปตอนเมษาน่ะมันเหลียวเห็นเลยเดะ
ใบมันร่วง
เออใบมันแห้งมันหล่นน่ะรู้เลยว่าอันใดเป็นอันใด เอาบ่ยากแล้วก็ทางก็ง่าย
ปีนี้ได้ไปเอาบ่
ปีนี้บ่ได้ไปเอาว่างหั้นน่ะไปเอาปีกายปี58ปี59บ่ได้ไปขาปี58น่ะแต่ปีกายเมษาปีกาย หลังสงกรานต์เนาะไปเอา พุ้นละ พุ้นละ บ่สุดทงซอ โอ้ย เสีย มื้อวานก็บ่ได้มา มื้อก่อนก็บ่ได้มา โอ้โห ปลาซิวอะ
ของเจ้าของร้านเนี่ยนะ โอ้ ผมยามมันบ่มีอย่างตัว
ถือว่า เวียนบ่ล่ะ ว่าเขาปล่อยมาอีกไม่สนาม
เขาปล่อยน้ำมาอีก
แล้วมันไหลเขาก็ว่าท่านมันคือปล่อยมาไต่เขาเนี่ย
ปล่อยจากไสครับ เขื่อนจุฬาภรณ์ป่ะ
แต่ว่าได้ยินแว่วๆ อยู่นะว่าเขาสิปล่อยน้ำ
เดี๋ยวก็
น้ำเขื่อนเขาปล่อย
จากแล้วอีปอกมันเว้าเนาะ ฮะ
มันย้อนบาทลงหน่อยนึง
อีปอกมันเว้าอยู่มื้อเช้านี่
ผู้ใดก็
อีปอก
แม่เพิ่นได้บ่ล่ะ
โอ้ย ที่บัว
เอาครับ ปลาถืก ถืกหยังก็เขาเอิ้น โอโล <laughs> ปลาถืกโอโลครับ ใส่ไว้แต่มื้อวาน ปลามันลงบัดนี้ครับ บ่ได้มาเบิ่งตอนกลางคืนเนี่ย วันนี้มาเช้าเดียว มาเบิ่งตอนเช้าอ่ะ มันเน่าเลยครับ แน่นเลย นี่ครับ โอโลตัวนี้แหละ
โอ้ย หัวแหลกแน่ๆ ผมลูกขาเขียวก็จะได้ครึ่งแก้วนะมั้ง
มันถืกบ่ไหว
อันนี้นาฝายครับ เดี๋ยวนี้อยู่ทุ่งนาครับ อันนี้ มื้อนี้มาทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราค่อยลองเบิ่ง เดี๋ยวไปยกสะดุ้งต่อครับ
น้ำไหล